โอ้ยเชี่ยอีขี้
เดินอย่างนี้รู้หมดอ่ะ อืม
โอ้เจ็บเจ็บ
อีขี้เลอะหน้า ขี้ริวตายคนแรกชัวร์เลย
อืม โอ้ยเนยเป็นนก
ใครก็ได้ฮิวให้หน่อย
ฮิวเองอยู่วะตรงนี้ไม่ว่า
เฮ้ยมามามา ไปเร็ว อ่ะ มาเอาไปเอาไปหนึ่งดอกอ่ะ
แต่กูด้วย โอ้ดีมากดีมาก
อ่ะ โอ้ยเหลือแค่หกตัวสี่ตัวเองจบเล่าเว็บนะ เอออาจารย์
ไปทางไหนวะ
ไหน ใช่เหรอ
เวฟไปทางไหนวะ เฮ้ยมึงฆ่าตัวสุดท้ายดิเฮียโยกนี่โอ้โหเดินไม่ทันว่าแล้วไง
ไปไหนอ่ะอ๋อ
ไอ้ยมันบอกให้ฆ่าพิษยุทธคีทำอะไรวะ
กูจะรู้เหรอ
เอา ไอ้เนยทำไมอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เอาเกาะ
เอาทำไมริสุชั่วเดียว
<laughs>
สายเดียวจาพนม
เฮ้ยมายืนกันประตู
ตามมาหน่อยดีกว่า
ยืนกันประตูยืนกันประตู เฮ้ยมันยืน
เฮ้ยอย่าไปแกล้งเพื่อนเลย
เฮียนี่ทำผิดแผนมึง
ใครก็ได้มาอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนี่
เพื่อเพื่ออะไร
มาไปหาแคมป์มาไอ้เนยรีบๆมานะเว้ย
อะไรหาอะไร
เอาไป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 หาแคมป์กัน
ก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละสบายแล้ว
เหรอ เฮ้ยมันมาเลยทุกที่นะเว้ย
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยนี่มันกล่องนี่หว่า ไม่ไหวแล้วกูขอลงไปเก็บก่อน
เฮ้ยผีล่องหนเฮ้ยมาแล้ว โอ้ไม่ดูกันเลยอะข้างหลังอะ เฮ้ยสไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแหลกอ่ะ
กูบอกแล้วฝั่งร้านค้าผีไม่มาเว้ย
ลอยอ่ะ เฮ้ยเจ็บระวัง ไม่ทันแล้ว เกินหน้าเกินตาแล้ว อุ้ย มาจากไหนวะ เออ เฮ้ย
เฮ้ยใครก็ได้บัฟให้ยี่เนยด้วย
โอ้โห แล้วเข้ามาเองอ่ะ
โอ้ยผีผี
ไปวันโฮ
มึงทำอะไรอะเธอ อุ้ย มาโหดเหมือนกันเนี่ย
รอไม่หน่อย
เออเทพตาย
โอ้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 
เป็นไร
โชบิดตายอะ
เออเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่ามาขวางกูดิ
เยี่ยมกลับ กันก็ไม่บอก
ตายเลยไอ้เหี้ย
มันมืดกว่าด่านเนี้ย
มึงตรงไหนวะ
ไม่มืดหรอกไอ้เหี้ย
มึงมืด
อุ้ย
มึงก็ปรับ
เอง
แกมมาซะหน่อยนึง มันแหลกอะไอ้เหี้ยจริงๆ
ก็ปรับ
โอ้ย
ปล่อยชีวิตตัวเองก่อนแล้วกัน
ไอ้นุกเครื่องระเบิดไม่ได้อ่ะอุ้ย
แต่ตายไปทั้งมึง เพราะมึงอ่ะเพราะมึง เพราะมึง เพราะมึง
โอ้ยนายโหดอ่ะ
เพราะมึงเพราะมึง มึงจะให้กูกูโชว์คาวบอยเหรอ
เยสโอ้โหปืนคู่ด้วย ปืนคู่นี่มันควรจะเอาให้กูมากกว่า
มึงก็ไปซื้อเองสิ
<laughs> กูมากูไม่ไปตังค์อ่ะอุ้ย
ตูในประตูในในประตู กูจะไปเกิดกันตรงไหนวะเนี่ย
อีกห้าตัวเพื่อน
เอ้ย ข้างหลังข้างหลังเลย
เอาสัตว์ไม่ตาย
ขวาขวาขวาเนี่ย
เอาเลย เยส
กระจาย
เอาแต่
ยิงยิงระยะไกลเลยเยส
นี่มัน เอ็มสี่นี่มา
ในสองตัว
ผีอยู่ไหนวะ
ตรงบันไดมั้ง
ไง
นี่ตัวหนึ่ง
เอาเลย
ระวังขี้นะเว้ย
เอาเลยเลยเออโอ้โหหล่อเลยเฮีย
เอา
ปาไปซื้อของอะ เฮ้ยเก้ามมไอ้สัส
เฮ้ยปืนกู ไอ้เหี้ยเนย
ทิ้งกันไหนอ่ะ
ทิ้งไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงไงแย่ง เอ็ม สี่ กูไป
เฮ้ยเราไม่เอาไม่เอานั่นเหรอ
โคตรเท่นะ อะไร ดูไหม
เฮ้ยเนี่ย
โคตรติดต้องดูแลสีสี
เฮ้ยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยใครก็ได้ไหมกูเก้าสิบเก้าบาทดิกูจะซื้อเอ็มสี่
ขอตังค์หน่อย
ลูกยี่ขอเก้าเก้าดิ
เฮ้ยเขาว่าบางทีเราอยู่ตรงนี้แบบมันก็เจ๋งนะเว้ยสว่าง
เฮ้ยใครก็ได้กูของเงินเก้าเก้า
กูไม่มีตังค์แล้วเสียใจเพื่อน
เออไม่มีตังค์ละ
ไอ้เนย
พอซับ
ขอเก้าเก้าบาท
มีอยู่ห้าสิบห้าเอาปะล่ะ
โอ้ยเหี้ยปืนก็เอาของกูไป
เดี๋ยวเก้ามมเป่าหัว
เอาก็เห็นมันวางอยู่บนไอโดไอโดจริง
กูบอกกูกำลังจะวิ่งไปเอาเลย
ดู จริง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 
แย่งปืนกูไอเด็กดอกเอ้ยกะหรี่ขายตูดไอสัตว์อีเด็กดอกเมืองเนี่ย
สมกีสมกือคือ
สัตว์แย่งไปในไม่จบนะเมือง
ตั้งป้อมตั้งป้อม
เอ้ยพวกมันจะยืนยืนกันอยู่ตรงนี้จริงเหรอ
โอ้ยรีบไปวะเนี่ย
เฮ้ยผีล่องหน หายไปไหนคนหนึ่งวะ
อืม
แม่งแหลกเอาไว้เฮีย
แต่เรื่องนี้ อืมไปเอาแม่งเลย ไอ้เจ้าระวัง
เฮดชา
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเพื่อน มันมันแหลกอยู่เนี่ย
อุ้ยแม่งอ้วกไป นี่
โอ้โอ้
ระวังเลยพี่นุ๊ก
ตายห่า
เอ้ยนกอยู่คนเดียวเด่นเลย
เทพระวัง
ได้เวลาพลลูกซองทำงาน
เฮ้ยวิทวิท
อุ้ย
วิดเหรอวิดเหรอ
ตาย
เออยิงขา
อุ้ยรอดตาย ไปได้โอ้โหจะตาย ยิงให้ตัวเองเลย ยิงยิงให้ตัวเอง
ไกลไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงหิวให้แองเจิลดิ
ไอ้เจ้า รู้จักอาบอยน้อยเกินไปแล้ว
คาวบอยต้องอีโมไม่ใช่ไง
ก็โม่ไง อันนี้ใช้โม่อยู่
อืม
อุ้ย อันนั้นมันยิง
โอ้ยมาละตัวเต็งมาละให้กูจัดการเลย
อ่ะ ผมก็ยิงดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด มากระสุนหมดอะไรตอนนี้วะ
โอ้โอ้ ใครก็ได้ฮิวให้หน่อย
ไหนไหนอะ
ให้ตัวเองดีกว่าไหม
อ๋อนี่มันล็อก
ฉันอยู่ข้างหลังพวกคุณ
มันล็อกประตูนี้ได้ด้วยมันล็อกประตูเหล็กเนี่ย
อะไรก็ล็อกดิ
มันต้องมีกุญแจเว้ยแต่
เล่นเล่น เอ็ม สี่ ต้องไม่โหดหรือเปล่าขายทิ้งไป
ตีอ่ะโอ้ยเหี้ยปืนกูนะมึง
ขายทิ้งไป
แต่ปืน
ฮิวให้ฉันหน่อย
ปืนก็เก็บ
ไหน
มา
เร็วเดี๋ยวกูเลี้ยวให้อ่ะไอไอเลี้ยวมึงมึงเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกห้าอีกห้า
เลี้ยวดีกว่า ห้าอีกอีกห้าเหรอไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย ให้ให้เนยดีกว่า โหแม่งได้ตังค์ได้แค่ฮิวให้ฮิวให้คนอื่นอ่ะ
ได้ด้วยเหรอ
เออ เฮ้ยแต่กู
ต่อเหรอ
เนื้ออยู่นี่เอ้ยอยู่นี่ได้อะอยู่อยู่นี่ก็ดีเหมือนกันนะเว้ย
เอา ไม่ทัน
ดีเหรอวะ
จนจนตัวดี
มันขึ้นมาทางนี้ได้นะไหม ได้
อุ้ย
โอ้ยหัวแตก
เอ้ยหรือกูอยู่กับบึ้มฝั่งนี้ดีกว่า
ลองดูอุ้ย เอนเจลเยสเอนเจลโหด
เอ็ม สี่ กูไม่ยิงโคตรรวยอ่ะ
ลองด้วยเอนเจล เอนเจลตายว่ะ
มันอยู่ไปอยู่นี่
กูก็ไม่สู้
เฮ้ยมันกล่องนี่ว่า
กูลืมซื้อปืนนะ
ของดี
เนี่ย ไหน
เออวิทวิทวิท
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระเบิดแล้วพี่ระเบิด
เฮ้ยบึ้มระวังลองหน
อ่าสวัสดี จ้ะ
มีแต่กูที่เห็นใช่ไหมเนี่ย
เปล่า อุ้ย
ระเบิดแม่งเลยแบบใช่ เฮ้ย
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่เดี๋ยวตัวใหญ่มันจะมานะเว้ย
มาก็มาดิ กูยืน
เฮ้ยเอาด้วยทุกคนเหรอ
กูอยู่กับมึงเนี่ยเร็ว
อุ้ย เพียงระเบิดไปเลยเพียงระเบิดไปเลยแต่ใส่อุ้ย
อ้าวอ้าว
ระเบิดมันไปเลยแบบ
เออเร็วเนี่ยอยู่อยู่นี่กับกูเนี่ย
เพียง เออ ใช่
เฮ้ยมีใครแหลกเหมือนกูบ้างวะเนี่ย
ไม่มีกับกูไม่ได้
ถ้าขอเจได้ป่าวะเจพี่นุ๊กอ่ะ
เอาเฮ้ยอะไรวะกลาง
อุ้ย
หมอแม่งเป็นคนทักสกายมาไง
โอ้ โอ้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 
กูตายเลยเฮีย จู่ๆสกายก็กระโดดมา
อุ้ย บิดจังวะ เอาอยู่ตาย
โอ้ยฮิวก่อน
ไม่ใช่หรอก
พวกมึงตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
เออ
เออ
อีหกตัวเองมึงต้องรีบมึงตัว
ได้อยู่แล้วหกตัว
เออสี่ตัวเนี่ย
อันนี้เล่น Killing Floor เหรอ
ยิงมึงดิเออ
เออ
เดี๋ยวกูเข้าไปเล่นด้วย
ตอนไหนอ่ะ
โอ้พระเจ้า
ไม่
อย่าเข้ามาเลยตอนเนี้ยมันจะได้เกิดพอดี
เออฟ้อง
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ยังไงยิงไม่ดิ ยิงจะหันไปหาใครวะ
ด้านหลัง
โอ้
ยิงไม่ดิ เอ้าอ่ะ
ควาย
โอ้
ควายว่ะ
ไม่หันไปหาใครอะดิว
อะไรวะเนี่ย
เออ
มันมืดหมดเลยอ่ะ ข้าขอโทษ
โทษไม่หายเว้ย
ลองปรับภาพกากๆดูดิเผื่อจะหายแหลก อ่ะตกลงเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวเล่นอันอื่นเนี่ย
ควาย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 
อุ้ยเหี้ย
ไม่ได้ทำ
ขอโทษครับพี่นุ๊กครับ อุ้ยร้อน
หมดกันทิชชู่